โอ้
พวกกูย่างไปซื้อจนล่าผุดก็แต่ว่าเงินแม่นกซื้อนี่เหรอ
นี่ยังไปยังโอ้ยเนาะมันผ่ายังก่อน
ขึ้นป้ายนี่แล้ว มันไงปันในเสียงอีสานซื่อๆเอาใช่ล่ะ
ป้ายที่เนี่ย เอาเสละอ่าน
ป้ายนั่นละ
ยังไงล่ะบะ
เอา อ่านออกว่าพี่น้องมันกลางแม่แบบไหนเดี๋ยว งั้นไผ่ล่ะเอาให้กูว่างหันล่ะคอนไหวมันไปใส่เดี๋ยวออกมาทำไม เฮ้ย
เจ้าของดึงออกไปบ่แม่นทางเนาะ
โอ้ยมันก็ป้อนให้กูนะ
เอา โอ้ยดีได้แม่เอ้ยงูหลอกเสียกสิกัดนี่
เอา จับ กลางคืนให้พี่
คอนวอยติ
บ่มันคอนไว้
ให้น้องบ้าง
ไม่ยังอ่ะ
หาบไว้
โอ้ย โอ้ย เอาไปเนี่ย
ป้ายบักไงบักเง่าคนนี้หนีนะ
ปาด
อยากอายบ่เสียงอีสานน่ะหนีหลบ
เอาคุยกันไปทอด
เขาหุม
โอ้
<laughs> นี่
โอ้ โอ้ พาป้ายคณะที่อยู่เนี่ย
เอ้ยเหมือดโตมันนี่แล้ว
คณะเจ้าบดที่เนี่ย
คณะควายนี่แล้ว
อันคนร้อยนี่ก็แม่นที่อยู่เนี่ย
กะแม่นนั่นละเนาะ
โอ้คนร้อยมีตัวรูปรอๆไป
โอ้ยกะรูปร้อนๆจนมีแตะผัวกูเว้ย
อันซุ้มนี่ผัวเจ้าบดตี
ว่ากูมันนั่นละ
อันสุดท้ายเพื่อพุ่นกับแม่นที่พุ่น
นั่นละตอนมันน่ะ
โอ้ซุ้มนั่นเสียวบ่
เอ๊ะ
ยืนด้วยกัน
นี่ก็ผัวกูตั้ง เหยียบข้อมึงเนี่ยกูบ่เอาว่าเรียกดอกลูกผู้ชายนี่กูบ่ปล่อยให้มันลอยนวลดอก
อันมึงนะ
ความมีแห้งมันสิปานนี่ผู้ใดสิ
เจ้าอะไร
ลูกน้องกูก็เอาแม่มาโลดนี่กูบ่เรียกนานี่คณะ เลียงอิลานคุณ มุนอุ้ยปุ้ย บันเทิง พัฒนาเอ้ยกูก็ได้ ซ่อมใหญ่ก่อน
เอาคือจะได้ส่งมือ
มันเงา บันเทิงศิลป์คุณอินคอนซีนคุณ
เฮ้ย อ่านแต่นั้นสิแตก
ขึ้นพอซีนหอยต้นกูเลย อินคอนเสิร์ต ลูกละพัน เข้าใจว่าพี่น้อง
เอาละ
นี่แหละหมอลำคณะแรกของ
เศร้า ไงปะไหนยาวปะไหนมันก็ไม่มีคุณค่าหรอกมันต้องมีรูปตัวเห็นบ่รูปไปไงนกมันติดมือนี่ล้มแห้งก็เลยติดรูปหน่อย
รูปเลี้ยงบ้านก็มีเจ็บลูกน้องเจ็บ
เอา
พี่น้องเข้าใจแล้วนะเพิ่นผู้จักแล้ว
แล้วมันบ่
เฮ้ยพี่น้องครับตะกร้าบ่ได้ปึกหนาสาโหดขึ้นเสียงอีสานหรอก
โอ้ย
เข้าไปเลย
เอ้ย
เอาจักบาทดิ
โอ้ โอ้ยจับนี่เนี่ย
ผัวเท่านี่กูนี่ยัดแม่มันเขาหู้อยู่เดี๋ยว มันมี
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแห่บาเวทเด้อ
<laughs> อันมีรูปอยู่บ่
รูปใคร
เออ
เฮ้ย โอ้ยขี่หมูขี่หมาเนาะขี่คนคักๆเนี่ย
คันมีคือโมมาตั้งอยู่เนี่ย
เอ้าอยากให้ตั้งหรือติ
ตั้งอยู่เนาะ
คอนไว้
เห็นเนาะ
ตายเพราะมันรับเหรอตีที่นี่คอนไว้เออมาแล้วเว้ย
เอาคือผู้ไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยมาทำนากันแล้วกันละเรียกอีล้านเนี่ย
คอนไว้เจ้านั่น หลายขนาดเนาะ
หลาย
ธรรมดาตัวพี่วงใหญ่วงน้อยมันต้องมีรูปมาติดตัว
เออก็ต้องมี
อันรูปหัวหน้านี่ต้องสอดสีสวยสดงดงามนี่พี่
เฮ้ยจะไม่ต้องห่วง
ต้องสนับสนุนโดย M150 ท็อปไลน์ไดมอนด์ไปซะนี่
เออ
จะเอา
กลางลูกว้าย ว้ายจังเร็วขากูขึ้นฟ้าโอ้ยหากินแม่เพิ่งไอ้คุณจะได้เปลี่ยนมายุคอนไหวนี่ เออนั่นล่ะเอายัดเข่าหู้นี่เออนั่นล่ะมึงมาเห็นอยู่หู้โกนซื้ออยู่เดี๋ยว
โอ้
เฮ็ดตึงๆเออหันเหี้ยวเหี้ยวนี่กูว่ามากูตีนยันจักบาทนี่
โอ้ย ปาดลูกปึ๊บ
จะมาเป็นตาหักปะ แค่ตู้อยู่คือลูกแก๊กนี่
ผู้ใดวาดเดี๋ยวเจ้าบ่คือคักแท้
ลูกน้องคอยนี่ล่ะบักคำมอด
ใส่ละมองได้เป็นตาฮักก็มู่
มันเป็นตาออกลูกง่ายใช่จะว่าวะ
มองได้พี่มองเป็นตาฮัก
เดี๋ยวคอยสังหรณ์มาก่อน
สังเกต
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ย
เออ หากินแมวเลย
มองนี่บ่เป็นตาฮักก็มู่
นี่นะอ้วนจูบูอ้วนจุยบุย
อันพี่โอ้ส่ง สินกันที่กี้บ่สิน
หากินแมว
อันนี้เนี่ยพี่
อันไหน
อันนี้เนี่ย
ลูกไส้ตัว
ลูก
ลูกใคร
คือพนงส่งให้มันเนี่ย
โซ่ดิ
โซ่โซ่ตัวน้อยปัดเนี่ย
เฮ้ย
รูปบักใดล่ะ
นี่บักนี่
โอ้ย
มึงอย่าเลี่ยมแนมหน้าแม่มึงไหล
ไปเอานี้มาเดี๋ยวพวกเขาจะล้ำ
อ้าว
พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์
จ้าเผา โอ้ยเอาจักบาทที่มึงมาหนวดปลาหมึกนี่กูใส่จักบาทที่ต่อยได้หันนะมองนอนอยู่ดิ ขณะเรื่องอีล้านซาบซึ้งใจประทับใจเห็นพี่เห็นน้องมากมากหนาหลายตาพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสขอซาบซึ้งน้ำใจของพ่อของแม่ดีอกดีใจมื้อนี้พี่น้องสิได้พบกับการแสดงของเลียงอิลานก่อนเลียงอิลานที่แสดงขอบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานเมื่อสุขุสุคนห้ามแลบลิ้นปีนตาใส่ตัวแสดงของเลียงอิลาน
โอ้ย
พี่น้องต้องตั้งท่ายิ้มอย่างเดียวต้องยิ้มยิ้มจังสิพี่น้องยิ้ม ยิ้มให้ซื่นใจ พี่น้องสิได้พบกับข้อโศกของเลียงอิลานขอเชิญพ่อแม่พี่น้องหาความรำคาญเลยนะ
สำราญ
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 ออกมาละข้อโศกนี่
โอ้ โคศกสาว โอ้ฉับเฉงฉับเฉง โอ้ใส่โคศกคู่ ชายจริงหญิงแท้โอ้โคศกแม่คือเขียบแก โคศกผู้คือกับแก้
มึงอย่าผูคือหมาหลาย
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมคำมอดพรขุนเดชครับ
น้องกับพวกลูกค่ะ
เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ย
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี
ถึงแสนรักก็ต้องห่างร้างทันที
ไม่วันนี้ก็วันหน้าตายแน่นอน
เจ้ย มึงมาใส่ไฟเยอะเนี่ย
จะเปล่าแล้วไปหาพระจักบาทก่อน
อันถูกต้องแล้วไอ้ความตายเนี่ยใครก็ตายทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คนรวยคนจนก็
ค่ะ
ต้องตาย
วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง
ใช่
ใช่
ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี
แมน
อืม
คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี
อืม
บรรดามีประดับไว้ในโลกา
ใช่ใช่
อันว่าความตายนี้แขนคอทุกบาทย่าง
โจ้หัว บัดยาง
มันหาแขนอ้อนตอนตามค้นอยู่สุยาม
<laughs>
กินแกงกบมันนบจอกอ
โอ้ยน้อง
กินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิง
<laughs>
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
หางจะได้จะมีหัวคนอยู่เลย
ผู้ใดว่า
ก่อนเขาค่ะ
ฮะ
ฮะ
ผู้ใดว่าติ่งลิงจริง
เอาหางไหมอ่ะ
ผู้ใดว่าลิง
เอา
พันปากมันกันนะ
เฮ้ยยาวยาว
มันว่าหาแต่แตกยัง
ยาว
ไม่ยัง
เขาว่าลิงมันเป็นหยังวะเนี่ย
เอ้ามันว่าไทยกู
ว่า
มันว่าหาแต่แตกยังก่อนมันคนละก่อนเอามาใส่กันเนี่ยยัง
โอ้
เดี๋ยว
อธิบาย
คุยกันด้วยเหตุผลครับ
บายบายบาย
คุยมึงด้วย
มึงดู
มึงด้วย
คือจังสีดอกผมเป็นพิธีกรหนาเวที
เออ
เอาละ
ก็เลยอ่านตามสคริปต์เขาเขียนมาให้
เออ
มันผิดมองใด
มันบ่ฮู้จริงนี่ว่า
บ้านจังไหนอยู่
บ่ฮู้จริงจังไหนเอา
ต้องมาถามขู่ที่ว่ามึงรู้คือตัวมึงรู้
ใครว่าสิมันผิดหมองไหนเอากินแกงกบมนบจอกอกินแกงเขียดมาเหยียดคิงนิ้งเนี่ย
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติง
นั่น
ลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
มันติผิดไผ
เกี่ยวหยังกระเจ้า
มันแปลว่าแต่ใส่บุญติงลิงติงนี่
เขาเขียนให้ค่ะ
ว่าไหมมึงดู
กินแกงกบมันนบจอกอกินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิ่ง
ใส่เสียอิงฮัดหนมอ่อนตอน
เจ้าเอ้ย
พูดนครมันน่ะ
นั่นว่าหรอก
มันอยู่คนละวัน ยังมีต่ออีก
ว่าจังไหน
อยากสองมือซอนกำเด
<laughs>
พูดว่า ยังลงโลลงหลุดเอามาใส่ทั่วที่ทั่วเด่น
โธ่
ถามเขาได้ไหม
พี่ไม่น่าโกรธเลยพี่ไม่ได้เหมือนลิงสักหน่อย
มันเหมือนอะไรเหรอ
ลิงมาเหมือนพี่
นั่น อันเดียวกันนั่นแหละปอบมึงเอ้ยผู้ใดว่าเล่าคือลิงเดี๋ยวนี้
พูดว่า
บ่คือดอกลิงนั่น
อืม
คือชะนีพุ่น
อืม
ท่านผู้ชมที่เคารพรักห่วงเวลาระทึกใจตัว
อ้าวหาเขียดละบาด
<laughs> ท่านจะได้พบกับอภิมหาคอนเสิร์ตอันยิ่งใหญ่ ที่ชาวอำเภอคำตากล้าของเรายังไม่เคยพบเคยเจอที่ไหน
ใช่
หางเครื่องของเราจะหลั่งไหลออกมาจากสองฝากฝั่งอย่างล้นหลาม จะออกมาโชว์จินตลีลาอันเล้าใจยั่วยวนชวนชมนมตั้ง หางเครื่องของเราแต่ละนางจะออกมาโชว์จินตลีลาออกมาโชว์สเต็ปการเต้น หางเครื่องของเราแต่ละนางสดใสปอดอ้อยต้อยเสมอดังใบตองตัดแต่งก็เป็นหางเครื่องไม้ยังบ่มีผู้ไหนต่อย สดใสบริสุทธิ์ยังไม่เคยมีชายใดเปิดฝากระโปรงเติมน้ำสักที
โอ้ยอีอึงแม่ไข่เอ้ย
ห่วงวินาทีนี้ปรบมือดังๆต้อนรับ
พวกเราชาวคณะ
เลียงอิลาน
มุนอุ้ยปุ้ย
พัฒนา
บันเทิงศิลป์
อินคอนเสิร์ต
รุ่งลำเพลินได้แล้วครับ
งง
ปลาชาแตกไป